สวัสดียามเช้าครับเช้านี้เนี่ยนะครับผมก็จะออกไปปั่นจักรยานนะครับผมหนึ่งชั่วโมงมาดูกันนะครับว่าน้ำหนักของผมเองจะหายไปกี่กิโลนะครับนี่เลยนะครับก่อนปั่นเราก็ขึ้นชั่งให้ดูกันสดๆเลยนะครับตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะครับผมก็คือแปดสิบสามจุดสี่ศูนย์กิโลนะครับปั่นเสร็จแล้วนะครับผมกลับมาชั่งนะฮะลองมาดูกันนะครับว่าจะหายไปเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลาหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับผมเราก็จะกลับถึงบ้านไม่เกินแปดโมงสามสิบนะครับหรือว่าแปดโมงครึ่งนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาไป ประมาณชั่วโมง นิดๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันเลยครับ ตัวเลขที่ออกเนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้าห้า กิโลนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับสวัสดีครับ